กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคู่สุคนเด้อจ้าเด้อทั้ง FC ใหม่ FC เก่าหรือว่า FC ที่กำลังจะเข้ามาเด้อจ้าเด้อทักทายสบายดี พ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับสาวแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมเด้อจ้าเด้อเนาะก็อยู่ไฮ่อยู่สวนคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ก่อนที่สะแพรสิพาไปเบิ่งเนาะว่ามื้อนี้สะแพรสิพาไปเบิ่งอิหยังพากันไปเลาะอิหยังนะทุกคนสะแพรก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแห่งใจสะแพรนำเด้อจ้าเด้อและสิ่งสำคัญที่สุดที่สะแพรอยากจะบอกพ่อแม่พี่น้อง FC ก็คือกราบขอบคุณหลายๆเด้อที่คอยสนับสนุนสาวแพรด้วยดีมาตลอดเด้อจ้าเด้อบ่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าหรือว่า FC ที่กำลังจะเข้ามาเด้อจ้าก็ขอบคุณหลายๆเนาะมื้อนี้ทุกคนสาวแพรก็สิพาไปเบิงวิธีเก็บมะนาว เก็บมะนาวทุกคนของเด็กน้อย 2 ขวบ <laughs> เด็กน้อย 2 ขวบแล้วก็เด็กน้อย 4 ขวบแล้วก็เด็กน้อย 7 ขวบเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าเพิ่นสิฮากันขนาดใดพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกันเลยจ้า พี่น้องสาวแพรก็ได้พาน้องมาแล้วเด้อบัดนี้เด้อตอนทำอิฐน้องก็อยู่กรุงเทพจ้าบัดนี้ก็เพิ่นก็มาหาอยู่ลพบุรีเด้อจ้าเด้อนี่ มาฮอดลพบุรีมื้อแรกทุกคนเพิ่นก็สิพากันไปเก็บหมากนาวเนาะคนปีใหม่สงกรานต์เพิ่นก็สิพากันมาลพบุรีเด้อจ้าเด้อนี่ มาเก็บหมากนาว ไหนพี่วันอยู่ตรงไหนคะ มาแลนเอาไว้มา นี่ทุกคนสะแพกเอาล่างหน่อยมานำนี่เท้าน้ำมานี่เด้อจ้าเด้อฝากนี่เด้อฝาก FC ทุกคนเนาะทุกคนนี่มะนาวก็ลูกใหญ่ใหญ่นี่เลยจ้าเนี่ยออดก้าเจอไหมคะ
ยังไม่เจอสักลูกเลย
โอ้ยยังไม่เจอสักลูกเหรอคะอาเมื่อเจอไหม
ใส่ในกระป๋องเลย
ใส่กระป๋องเลยโอเค ทิ้งลงไปในกระป๋องน้ำมาได้บ่มา นี่เนาะทุกคนเนาะนี่เด้อนี่เนาะอันนี้ร้านสะแพะเด้อจ้ะเด้ออามือชอบไหมน้ำมาน่ารักไหมอามือออดก้าถ่ายรูปเร็ว
น่ารัก
หนึ่งสองสามอามือมองมาหนึ่งสองสามอามือมองมาหนึ่งสอง
มา
มือขามือหนึ่งสองสามมามองกล้องเร็วหนึ่งสองสามโอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะฝากหน่อยเด้อฝากไปกดติดตามช่องแม่น้องนามา Channel นำเด้อจ้าเด้อสะแพรก็ขอฝากแม่น้องนามา Channel ลูกสะแพรก็ขอฝาก FC ทุกคนเด้อจ้าเด้อไปกดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้เพิ่นเนี่ยไปไปเร็วลูกมาเร็วนี่เด้อจ้ะพี่หวาน ลูกไหนเด็ดได้บ้างคะโอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแลนใส่บักนาวบัดนี้บ่เคยเห็นบักนาวออดก้าต้องเอาลูกสีเหลืองๆนะคะ โอเคมันเหลืองแล้วโอเคนี่พ่อแม่พี่น้องเนาะอุ้ยพี่แพรเห็นลูกใหญ่มากก้านู่นเห็นไหมนู่นนู่นนู่นลูกนั้นเอามือให้เฮียก้าเอานะเพราะว่ามันสูงใช่นั่นแหละครับ ลูกใหญ่มากเลยไหนโชว์ด้วยค่ะเฮียก้าโชว์โชว์ไหนโชว์บ้างสิโอ้ ใหญ่ขนาดพ่อแม่พี่น้องนี่ออสการ์ลูกนี้ด้วย นี่ครับลูกนี้ลูกนี้นี่นี่นี่เห็นไหมนี่นี่นี่สองลูกเรียงกันอันนั้นมันยังเล็กอยู่นี่อามือไม่ต้องดึงอย่างนั้นอามือไม่ต้องดึงเพราะว่ามันไม่ได้ใหญ่ นี่ นี่เลยจ้าอ่ะดึงเลยออสการ์ฝากขวดน้ำไว้กับพี่แพรก่อน ชาเขียวของออสการ์ฝากด้วยอ้าวอ่ะนามาถืออามาให้อามือให้นามาถือกระถางลูกมาถือกระถางลูกถือกระถางผุด อ๋อมือจะช่วยน้องเหรอคะ โอเคเยี่ยมมากเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดกขนาดเลย ดกแถดกวาผลมังนาวก็ได้ดกแห้งจนป่านขี้ดินพ่อแม่พี่น้องพุ่นนะ นี่อามองน้ำมา
เอาสามลูกได้ไหมแม่เป็น
อันนั้นลูกเล็กลูกไม่เอาค่ะ
แม่เป็นแผนกเด็ดมะนาวลูกนี้ได้ไหม
ไหนไม่เอาอันนั้นก็ลูกเล็กไม่ใหญ่มาก
แม่เป็นแผนกเด็ดมะนาวนะ
เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง ใช่เฮียเอาเลยหนึ่งสองสาม
แม่เป็นแผนกเด็ดมะนาว
โอเคเยี่ยมไปเลยเด็ดเลยลูกเนี่ยน้องพ่อแม่ นี่เลยเนี่ย เดี๋ยวพี่แพรจะหาลูกโตๆให้มือนะแล้วมือพี่แพรจะให้มือเด็ดโอเคไหม โอเคไหมครับ โอเคนี่ลูกนี้เอาได้เอาหนึ่งลูกนะ ใช่ใช่ลูกนั้นแหละ อันนั้นมันเหลืองหรือยังล่ะเฮีย ใช่มันเขียวอยู่เลย โอ้ยพี่แพรเห็นเฮียก้าเห็นไหมลูกนั้นน่ะใหญ่ๆมากเลยนู่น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 เห็นไหมอันนั้นไม่ใช่นู่นเห็นไหมใช่ไปเอาเลยครับ โอเคใช่อเมอร์ใหญ่มากโอเคน้ำมาจะได้จักลูกละมา นี่เลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะโอ้ยพากันมาเก็บบักนาวเฮฮามวนซืนกันขนาด เอาก้าฝากอะไรคะ มองกล้องด้วยค่ะ เอาฝากอะไรคะ
และก็ฟังกดกระดิ่งเป็นข้อพิเศษด้วยนะ
ครับขอบคุณค่ะเฮียก้านี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้
เอาลาวเอาบักนาวลาวเอา อันนั้นไม่เอาแล้วพอแล้วครับ นี่เนาะพี่วันได้เยอะไหม นี่บอน้ำมะก็ได้ โอ้ เก็บหมดแล้วค่ะฝั่งนี้เก็บหมดแล้ว
นี่ไงลูกนี้
ไม่เอามันไม่ใหญ่เฮีย
ลูกไหน
อันนี้มันก็ไม่ใหญ่มากมันยังเขียวอยู่เลยอ่ะมันยังไม่เหลืองพอ
แล้วมีอันไหนเหลือง
อันนี้เอาได้นี่ลูกนึงนี่เอาลูกนึงเอาด้านล่างเอาสองอันเลยครับเฮียสองอันเลยครับ ใช่ได้อ่ะเมื่อลูกนี้ ทำไมคะ โอ้โหอดก็ดึงขนาดนั้นเลยเหรอ นี่เมื่อลูกนี้เห็นไหมคะ นี่เหลืองๆนี่เห็นไหมนั่นแหละโอเค โอเคพอโอเคมาไม่เอาลูก มันยังหน่อยอยู่บละ เนาะเพิ่นก็อยากมีส่วนรวมพ่อแม่พี่น้องนี่ เนาะ ภาพบรรยากาศในการเก็บบักนาวพ่อแม่พี่น้องก็พากันหิวมาลองตองแนง อันนี้ก็จะเป็นเพิ่นเก่งบ่ยอมให้เฮาถือเลยได้นี่พ่อแม่พี่น้อง ถือเองเพิ่นได้จ้านี่เนาะนี่ ก็ยอมบ่ยอมให้เฮาถือไป อุ้ยอดก้า มีคนเก็บขนุนไปแล้วตอนนั้นเนี่ย พี่แม่เห็นขนุนนั่นไงลูกใหญ่ๆมันร่วงลงมาแล้วน่ะ โอ้ยคุณออสคุณก็มีแต่กินแล้วก็กินเนาะ คุณก็ไม่คิดจะดูมันเลยเหรอคะเนี่ย คืออะไรอ่ะมือคืออะไรครับ นี่ผลไม้อะไรคะ เอ้า มันคืออะไรคะคะอะไร ขนุนใช่แล้วนี่
ให้พี่แพรกินอันนี้
อยากให้พี่เพกินอันไหน
อันนี้ ใหญ่ๆนี้
ออดก้าสวัสดีหรือยัง ถามเขาสิครับว่าเขาเป็นใคร พี่เป็นใครครับ อะไรนะคะ
แม่ว่าบ่แม่นโจ้จะใส่เสียแบบ
เอาทำไมถึงรู้คะว่าใส่เสื้อแบบนั้นและไม่ใช่โจร
ถ้าเป็น
ทำไมถึงรู้ครับออสการ์เพราะอะไรถึงรู้ว่าใส่เสื้อแบบนั้นและไม่ใช่โจร
ก็มีเสื้อลูกเจ้าคุณยายนะเฮ้ยลูกโป่งอันนี้เอาไปเป่าได้หรือเปล่า
หุ่นโทรตำรวจ ไว้
โอ้เพราะอะไรถึงออสการ์รู้เลยออสการ์บอกเคล็ดลับซิพี่แพรยังไม่รู้เลยเนี่ย
เคล็ดลับที่รู้ได้ก็เพราะว่าอันนั้น ได้เห็นเขาว่านายกเล็กอะไรสักอย่าง
อ๋อ นางอะไรคะ
นะ
นายกเล็กถูกต้องเป็นเชื่อของนายกเล็ก
อันนี้เอาไปเป่าได้นะมันไม่มีรอยขาดแตก
ถ้าอย่างพี่ล่ะคนนี้ล่ะ
ก็ต้องไปสืบสวนกับคุณยายก่อน
อ๋อต้องไปสืบสวนก่อนใช่ไหมคะยังไม่ปักใจเชื่อใช่ไหมว่าเป็นลูกน้องของคุณยาย
ใช่แต่ว่านี่ดูอันนี้มันก็เป่าได้แล้วนะ
โอ้ โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้โหนี่เนาะทุกคนเพิ่นความเพิ่นเรียบรอบขอบเนาะ ผู้หญิงนี่บ่ทันได้เชื่อว่าเป็นลูกจ้างของคุณยายแต่ว่าผู้ชายหันเชื่อแล้วว่าเป็นลูกจ้างเพราะว่าใส่เสื้อ ยี่ห้อแฮะแฮะ ทิ้งแล้วเหรอคะ อันนั้นล่ะครับ มะนาว เอามือค้ามะนาวเลยลูก แน่ทีมกับครูมะนาวเลย นี่เนาะทุกคน
มันเอาอยู่ไหน
เอาอยู่ไหนล่ะครับ เก็บมะนาวมาตั้งด้นตั้งนานผัดว่ามาขวมอยู่บ่อนนี้ผัดว่ามาขวมอยู่หน้าบ้านโอ้ยผุนนะเอ้า เฮ็ดลงไปเจ้าเก็บก็คอยว่างในเน่าน้ำมันโอ้จะมันหน่วยใหญ่ โอ้โหโอ้ นี่ดูสิน้องเรา มาทำมะนาวหกอยู่ตรงนี้ อ่ะ
อยากให้เพช่วยทำ
โอเคเหนื่อยแล้วใช่ไหมอยากให้พี่แพรช่วยทำให้อันนี้ก็ลูกใหญ่โพดปู โพดพี่น้อง น้องพี่น้องอีกคนหนึ่งหันเพิ่นเสื้อน้องชายของสะแพรว่าเป็นลูกจ้างของคุณยายเพราะว่าเพิ่นใส่เสื้อนายกเล็ก แต่ว่าผู้หญิงนี่เพิ่นบ่เชื่อทุกคนเพิ่นยังบ่เชื่อว่าเป็นลูกจ้าง
พี่แพร พี่แพรเราไม่เป็นนักวิ่ง
ครับ โอเคเยี่ยมมากลูกเพราะว่าบ่ได้ใส่เสื้อเนาะทุกคนเนาะเพิ่นเห็นปุ๊บเพิ่นก็เชื่อเลยว่าเป็นลูกน้องของเจ้านายเนาะอันนั้นเป็นลูกน้องของคุณยายเนาะจ้ะเนาะโอ้ยฉลาดขนาดเนาะทุกคนสุดยอดเลยสุดยอดเลยนะ เมื่อแล้วเมื่อถามเลยได้ค่ะโอเคเด้อจ้ะเด้อ
โอเค
สวัสดีครับ ว่าจังไหนเป็นจังไดครับเมื่อสวัสดีครับ สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
เป็นยังไงคะได้เก็บมะนาวครั้งแรกหรือครั้งที่เท่าไหร่คะเนี่ย
ครั้งแรก
ครั้งแรกเหรอคะรู้สึกยังไงครับ
ครั้งแรกในชาตินี้
ครั้งแรกในชีวิต เป็นยังไงครับรู้สึกยังไง
รู้สึกแบบ ว่าโอ้โหมันอะไรกันเนี่ยทำไมมันต้องคัดลูกมาด้วยเก็บไป
ใช่ออนก้าอยากรู้ไหมคะว่าทำไมเราถึงต้องเอาลูกใหญ่
ไม่สวย
อยากรู้ไหมครับถ้าอยากรู้มาหันหน้ามาพี่แพรจะบอกเมื่ออยากรู้ไหมคะว่าทำไมเราถึงเอาลูกใหญ่
รู้
เพราะอะไรคะ
ไม่รู้
อ๋อเมื่ออยากรู้ไหมคะว่าเพราะอะไร
อยากรู้
เพราะว่าถ้าลูกเล็กมันจะไม่มีน้ำ มะนาว มันก็จะไม่มีน้ำเพราะว่ามันยังเขียวอยู่เหมือนกับมันกำลังเริ่มเกิดอะลูกมันกำลังเริ่มจะโต
เคียป้า พี่เพพี่เพ
แต่ถ้าลูกใหญ่น้ำมันก็จะเยอะหน่อยมันก็เลยเราต้องเอาลูกใหญ่ๆใช่ไหมเฮีย
พี่เพ ลูกนี้ได้ไหม
อันนี้ใหญ่เลยนี่ไหนพี่แม่ขอโชว์กล้องสินี่ใหญ่เลยทุกคนเนี่ยแต่ในกล่องมันก็คือสีบัวใหญ่ปันไดนะคะ ทุกคนโอเคพอแล้วนะคะเราก็ได้เยอะกันเลยเนี่ยนี่พ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้เยอะเลยเนี่ย
ลูกหนึ่งนะ
นี่เลยจ้าโอเคนะคะ
อุ้ ย
คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้แล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัย
ไปแล้ว
เช่นเก่าเช่นเดิมเลยจ้าสะแพรกับพาลูก3คนมาหล่อป่านี่เนาะทุกคนพิเศษกันนานะมาเฮาเนาะหน่อยสุดสะแพรขอชื่นชมน้องออสการ์กับอาเหมอนะพ่อแม่พี่น้อง
พี่เพช่วยดูหน่อย
อันนั้นไม่เอาลูกมันไม่ได้ใหญ่มากสะแพรขอชื่นชมน้องออสการ์กับน้องอาเหมอเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
พี่แพร
เมื่อแป๊บหนึ่งนะอันนั้นไม่เอาลูกพี่แพรขอคุยแป๊บหนึ่งนะคะเมื่อสะแพรขอชื่นชมน้องอาเหมอแห้งทุกคนกับน้องออสการ์เนาะเพราะว่าพอเพิ่นเห็นน้องนำมานะทุกคน เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็แบบว่าดูแลอย่างดีเลยแบบจับเบ้าขนาดจับแบบมือนิ่มๆมาทุกคนแบบเอาใจใส่เด็กหน่อยเนาะแล้วก็แบบประคองแบบคอยประคองเนาะเพิ่นเห็นแบบแต่เพิ่นก็ถามสะแพรว่าทำเป็นหยังน้องคือตัวหน่อยแทนสันจังสีเนาะทุกคนเพิ่นก็แบบว่าซอยดูแลอย่างดีนะพ่อแม่พี่น้อง
ช่วยดึงตัวนี้หน่อยเมื่อเอาไป
อันนั้น
เล่น
ไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นมะนาวลูกเราเอาไปปลาเล่นไม่ได้และสำคัญเนาะทุกคนเพิ่นก็บอกว่าน้องอาเหมินเพิ่นจะย่างไว้ทุกคนน้องออสการ์ก็บอกว่า อาเมอร์ไม่ต้องเดินเร็วนะเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะเดินตามเราไม่ทันเนาะทุกคนเนาะคือแบบน่ารักมากนะออสการ์มานี่เร็วพี่แพรขอชื่นชม
พี่เพ แต่ว่าเดี๋ยว
ครับ
ไม่อยากให้พี่เพไปดูรูอันนึงแล้วไม่รู้ว่าคนพบรูอะไรก็ไม่รู้รูปูหรือรูงู
รูจิรอ
มันมาเดี๋ยวพาไปดู
ออดก้าพี่แพรขอชื่นชมออดก้านะรู้ไหม
โอเคโอเคโอเค
น่ารักมากเลยเนี่ยไหมคะ
นี่ไง
โอเคเราจะจบคลิปกันแล้วคะก่อนกดคลิปทำอะไร
แม้แต่ดินสอก็ยังทัดผมได้
ก่อนจะจบคลิปเราต้องทำอะไรคะขอฝากอะไรครับ
ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครั
กด ไลค์กดแชร์ กด กระดิ่งด้วยค่ะ
ครับขอขอบคุณหลายๆเด้อสะแพรก็ต้องเอาไม่เอาลูกมันจะเจ็บทำเบาๆ
บ หายไปไหน
จังไดสะแพรก็ต้องขอกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขูสุคนเด้อจ้าเด้อที่ให้การต้อนรับสนับสนุนสะแพรด้วยดีมาตลอดเด้อจ้าต้องขอโทษขออภัยเด้อพนมมือข้างเดียวเด้อจ้าเด้อเพราะว่าสะแพรก็บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะจ้าเนาะก็แบบมาแบบเก็บมะนาวซื่อๆนะพ่อแม่พี่น้องก็บ่ได้คิดว่าสิถ่ายเนาะก็เด้อถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซะคะ เด้อจ้าเด้อก็ต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามาสนับสนุนแพรวาด้วยดีมาตลอดจ้าขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แนะนำจ้าเด้อที่สำคัญสะแพรก็ขอฝากอีกหนึ่งเด้อจ้าเด้อขอฝากไปกดไลค์ช่องแม่น้องนามะ Channel ให้สะแพรนำเด้อจ้าเด้อน้องก็อยากให้เพื่อนมีรายได้จ้าฝากเป็นกำลังแรงใจสนับสนุนในเด้อเนาะ
เออไม่ต้องไปสอนเขาหนักมากเขาเป็นเดียว
ตาดำๆทุกคนลูกตาดำๆเนาะแม่บ่ได้เฮ็ดงานเด้อจ้าเด้อไปแล้วนะคะคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ค่ะสบายดีสวัสดีจ้าออดก้าบ๊ายบาย
เขาเป็นเด็ก
โอ้ยอย่ากองก้นใส่อย่างนั้นสิโอ้ย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ้าวอามือบ๊ายบายครับ
นี่ไงครับนี่ไงครับขวดเบียร์
อามือไปไหนแล้วนะมะเอ้ยมะ มะเอ้ย
นี่ไงขวดเบียร์ทุกคนดูเบียร์ที่
มันไม่ใช่เบียร์มันบอแมนเบียร์โอ้ยขอสิจบคลิปแหละ
แซ่บ ไม่นี่คือเบียร์ นี่คือ
<laughs>